กับข้าววันนี้ข้าวเช้าเป็นข้าวผัดลูกชิ้นนะครับ จะอร่อยขนาดไหน เราต้องมาดู ขั้นตอนแรกนำลูกชิ้นลงไปผัดก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองใส่ข้าวนะครับ เกลือครับ ผงชูรสครับ ต่อด้วยทีเด็ด และตามด้วยน้ำตาลครับ เติมผักลงไปครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูกับข้าว กองสรรพาวุธเบากองพลทหารราบที่หกวันนี้ข้าวผัดแก้มต้นหอมครับ